สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลเบิกไพรอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับจะพามาดูที่ดินพร้อมบ้านนะครับในเนื้อที่หนึ่งไร่สิบเจ็ดตารางวาขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น นะครับเป็นโฉนดครุฑเขียวนสสามกนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะบอกรอบๆข้างแปลงนี้นะครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับเส้นนี้เขาเรียกเส้นอ่าเบิกไพรแก้มอ้นนะครับถนนหลวงเป็นถนนหลวงแผ่นดินนะครับเส้น บอกอีกครั้งนะครับเส้นอ่าแก้มอ้นเบิกไพรนะครับส่วนทางเนี้ยเข้าไปแก้มอ้นไปจังหวัดกาญจนบุรีได้นะครับ ตรงนี้นะครับและไอ้ส่วนที่เห็นนะครับมันเป็นปั๊มน้ำมันของกำนันนะครับบ้านหลังนี้อยู่แอเรียแถบเดียวกับปั๊มน้ำมันนี่เลยนะครับตรงตรงทางซ้ายมือที่ผมชี้ดูเนี่ยครับ เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยนี่นี่นี่บ้านหลังที่ผมจะขายนี่เลยครับหลังนี้เลยนะ ประมาณนั้นเลยแล้วส่วน เนี่ยที่เห็นนะครับคำว่าอิ่มอร่อยนะครับ มันเป็นป้ายเข้าไปในร้านอาหารนะครับมันมีซอยเข้าเป็นถนนอ่า สาธารณประโยชน์นะครับ ที่เห็นรกๆเนี่ยเป็นป่าเนี่ยเป็นเขตวัดบ้านของที่ผมกำลังจะทำการขายหนึ่งไร่เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยหลังนี้เลยนะครับนี่เลย ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนไปเส้นนี้นะครับไปอำเภอจอมบึงไปจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีมาจากกรุงเทพเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับห่างจากจังหวัดราชบุรีเส้นนี้นะครับ อ่าประมาณสี่สิบสี่กิโลเอง มาจากจอมบึงนะครับอ่า ประมาณสิบสองโลครับมาถึงตรงนี้เลยนะครับ มันอยู่ในความเจริญมากเลยครับแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปเราเข้ากันไปดูเลย ครับเราต่อกันเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ ภายในพื้นที่นะครับผม แปลงนี้ครับอยู่ติดถนนแก้มอ้นตำบลเบิกไพรเลยนะครับของจังหวัด ราชบุรีนะครับ อ่ะเราเข้ามาในพื้นที่แล้วแปลงนี้เขาอยู่ติดถนนหลวงอ่าอย่างนี้เลยนะครับส่วนที่เห็นข้างหน้าเป็นพุ่มไม้เนี่ยเป็นเขตของวัดแล้วติดกับวัดเลยมีทางกั้นอ่าเป็นทางสาธารณประโยชน์เนี่ยเข้าไปในซอยข้างๆเนี่ยครับ นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ มันสามารถเข้าไปที่โรงเรียนได้นะเนี่ยเส้นเนี้ยครับ มันอยู่ในชุมชนละกันนะครับแปลงนี้นะครับ อ่านี่เลยจะประมาณนี้เลยนะครับในพื้นที่นะครับ เป็นชนอ่านสสามกครุฑเขียวนะครับขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ แปลงนี้ครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาดูกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะบอก อ่าเริ่มหลักเขตเลยนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับหลักเขตจะเริ่มนี่เลยที่เห็นเป็นเสานะครับมันก็จะยิง ตามเสาไปนู่นนะครับ มันจะเฉลียงเฉลียง อ่ากับทางเส้นนี้หน่อยนะครับแต่ว่าที่ดินเราอ่ะมันจะเป็นด้านตรง ตรงอ่ากับถนนเนี่ยเลียบเข้าไปนะครับ ปื๊ดเข้าไปเดี๋ยวผมจะขึ้นอ่ารูป อ่า รูปโฉนดให้ดูนะครับ รูปอ่า รูปแปลนที่ดินให้ดูนะครับโอเคจากเสาที่เห็นนะครับนั่นน่ะ จากเสาที่เห็นนะครับวิ่งปื๊ดผ่านหน้าบ้านเนี่ย ไปถึงศาลพระภูมินู่นนะครับ อ่าประมาณหน้ากว้างของของของที่ดินนะครับประมาณสามสิบเมตรนะครับ ลึกเข้าไปเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยประมาณแปดสิบสองเมตรนะครับตัดท้ายอยู่ประมาณสิบ สิบเมตรนะครับผมเนี่ยรูปที่ดินก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวผมพามาดูแถบนี้ นี่เขามีโรงรถด้วยนะนี่โรงรถเป็นเมทัลชีตนะครับ ของคุณลุงคุณป้าเนี่ย นะครับแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเบิกไพรนะครับ ตำบลเบิกไพรอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผม นี่เลยประมาณนี้เลย อ่าไอ้ส่วนทางข้างหน้าเนี่ยเขาจะกันเป็นของหลวงนะครับ หลักหมุดเราก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะครับเห็นขาวๆไหมแล้วก็ยิงยาวไปนู่นต้นไม้นู่นน่ะหน้ากว้างประมาณสามสิบนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยแล้วส่วนที่เหลือ อ่าเป็นของหลวงนะครับเป็นของหลวงของเราจะเริ่มตรงนี้ นะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดู ด้านหน้าของถนนรถวิ่งมากเลยครับ เพราะมันเป็นถนนหลวงครับ วิ่งทั้งวันแหละ นู่นเลยมีแผงประปาด้วยไฟฟ้ามีประปามีมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผมแปลงนี้นะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยแล้วส่วนหน้าบ้านนี่บ้านพี่บ้านน้องเขานี่ เขาก็สามารถตั้งร้านค้าขายของได้ด้วยนะเออเนี่ยครับเนี่ยทำเลดีครับผม อากาศก็เย็นสบายดีครับ จังหวัดราชบุรีเนี่ยสุดยอดนะครับ นี่รอบข้างก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เจ้าของบ้านคุณป้านั่งนี่คุณลุงก็ยืนอยู่นี่นะครับนี่นี่ นะครับ โอเค คุณป้าครับผมขออนุญาตเข้าบ้านนะครับ
อ่าเข้าไปได้เลยจ้าไปเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับบ้านคุณป้าก็จะทรงแบบนี้สวยเท่จะบอกใครเชียว นู่นนู่นทางขวามือของผมนะครับนี่เลย เขาก็จะทำอ่า ทำหลังคาตกจั่วลงมาเลยครับ เนี่ยสไตล์บ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับสองห้องนอนนะครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวปูกระเบื้องนะครับ โอเคไปเดี๋ยวผมพาไปดูอ๋อผมลืมบอกทิศไป ถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านเนี่ยนะครับ อ่า ทิศที่อยู่ข้างหน้าผมถ้าหันหน้าเข้าบ้านนะครับ เป็นทิศตะวันตกนะครับผม ข้างหลังผมทิศตะวันออกนะครับ ขวามือ ขวามือนะครับเป็นทิศเหนือซ้ายมือเป็นใต้นะครับผม โอเคโดยประมาณประมาณนั้นนะครับ นี่เข้ามาแล้วจะเจอห้องนอนเนี่ยครับเป็นชายตกตรงนี้จะเป็นห้องนอนมีห้องแอร์ด้วยนะ คุณป้าเขาไม่เอาแอร์ไปนะครับ
ถ้าไม่เอาหรอกแถมให้เลย
ให้ไหม
ใช่
ให้เลยเนอะ
ให้เลย
เออ
อันนี้ก็ให้ต้องเอา
อันไหน
อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้อยู่นานมาเปิดมันก็เสีย
เออ อ๋อเหรอเออเออไปป้าป้าป้าเข้าบ้านกันดีกว่าเรา
เอาไปซ่อมมา เอาเลยเอาเลย
ครับ
มากำลังจะขนของไปกลับไปแล้ว
ป้าอ้อนหน่อยป้าอ้อนหน่อย ป้าหน่อยป้าไม่อยากลำบากแล้ว
เออช่วยป้าหน่อย ช่วยป้าหน่อย นี่เลยเข้ามาบ้านป้าเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย
เอามาเลย
นี่นี่มันก็จะรกๆหน่อย เดี๋ยวป้าเขาจะไปอยู่ระยะ
เพราะ ก็ก็ก็เก็บของเก็บของกำลังจะกลับไงเนี่ย
ระยอง อืม ห้องแรกห้องไหนป้า มีฝ้าด้วยนะครับ ห้องแรกห้องนี้เนอะ
เออ
ห้องนี้นะ ห้องนอน นี่ห้องนอนของป้า
เอออันนั้นห้องนอนของป้ากับลุง
นี่นี่ห้อง อืม เนี่ยครับ
อันนี้อันนี้ของลูกๆยาว
ประมาณสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ มีฝ้าข้างบนนะครับ อ่า พอเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ลกหน่อยเพราะเก็บของออกมาไง
ครับป้า
กำลังจะขึ้นรถ
ครับป้า อืม ป้าขายเท่าไหร่ครับเก้าแสนเท่าไหร่นะ
เก้าแสนแปดหมื่นเนี่ยจะให้ล้านหนึ่งก็ได้นะป้าแก่แล้วโควิดทำเลยได้
<laughs> เออ อันนี้ครับ เป็นห้องนอนของคุณป้าอีกห้องหนึ่ง เขามีสองห้องเนี่ยครับ โดยประมาณแบบนี้นะ
อันนี้แอร์เย็นเฉียบ
อันนี้แอร์เย็นเฉียบ นี่ครับ กระเบื้องนะครับ ยาวน่าจะประมาณแปดเมตรนะครับ ยาวตามบ้านเลยครับผม
ตามบ้านเลย
อ่า กว้างก็ประมาณสามเมตรได้ครับ
เออใช่
นี่หลังคาเขาจะออกต่ำๆหน่อย เพราะว่าหลังคาบ้านที่ผมให้ดูตอนต้นน่ะ มัน slope ลงเกือบจะถึงพื้นนะครับ
เอาไว้ให้คนเดินตัวเล่น
อ่ะแล้วส่วนตรงนี้นะครับ เราก็จะเดินเข้าห้องครัวกันแล้ว
ป้าตะลึง
ปึ๊บ พอเข้าห้องครัวปั๊บก็จะเป็นแบบนี้ครับ ห้องครัวป้าเขาไม่ได้ตีอ่าฝ้าไว้นะ
เออ
เขาปล่อยโล่งแบบนี้นะ
ตี ตีนะคะเออเวลาลมพัด
ลมพัดมันได้โล่งๆไง
เออเริ่มรู้
<laughs> นี่ห้องน้ำครับ อ่ะ
ห้องน้ำตีฝ้าไม่ทัน
นี่ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ
โอ้ตีฝ้าไม่กี่บาทหรอก
นี่ นี่ ป้าป้าเขายังไม่ได้ใส่
เออปล่อยลมเย็นๆเวลานั่ง
ตีระแนงไว้ นะครับ
เวลานั่งขายลมเย็นๆ
นี่เลย ห้องน้ำป้าเป็นแบบนี้นะครับ
ไม่ได้อยู่นะ
ห้องน้ำบ้านๆเลยครับผม
โลกนะ
มันก็ครบแหละ มีทั้งห้องนอน มีห้องน้ำ และนี่ก็เป็นห้องครัว เดี๋ยวผมจะหันให้ดู อันนี้เป็นหน้าต่างเปิดออกนะครับ นี่เลย ห้องครัวป้าเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ และส่วนถ้าเราเดินเข้ามาทางนี้ นี่ครับ ภายในบ้านป้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนี่เลย โอเคนะครับ ห้องโล่งมากเลยครับ ห้องรับแขกเขาเนี่ย ห้องใหญ่มากเลยเนี่ยเนี่ยห้องตรงเนี้ยนะ เนี่ย
ใหญ่มากเลย
ใหญ่ไหมป้า
ใหญ่ปั่นจักรยานได้เลยทำเสร็จใหม่ๆอ่ะฉันเอาจักรยานมาปั่นรอบเนี่ย
โอ้นี่ลมเย็นมากเลยเนี่ย เหรอ
เออ
ออกกำลังกายเนอะ
ใช่
อืม
ไม่โกหกนะเครื่องออกกำลังกายถึงก็มี
อืม ครับ นี่นี่นี่โอเคเลยไอ้ที่ป้าปิดเนี่ยมันเป็นหน้าต่างนะ
ลูกๆห่วงไง
นี่นี่
ใช่ใช่เป็นหน้าต่าง
เป็นหน้าต่าง
เออเอาเอานี่มาตากตากเอาไว้ไง
อืม ครับ
เป็นหน้าต่าง
เออเออเออโอเคเลย ขอบคุณมากป้าอ่ะ
อันนี้ก็คือที่ออกกำลังกาย
ไหนครับไหน
นี่ไง
โอ้สุดยอดรัก อ่า รักสุขภาพ อืมอืม
ลูกๆซื้อให้เหรอ
เออ เยี่ยมเลยครับป้า โอเคอ่ะมันประมาณนี้ครับในบ้านมีแค่นี้ครับอันนี้อ่ะเราอยู่ในห้องครัวอยู่นะ อันนี้เป็นทางออกนะครับ หลังบ้านนะครับ
ล้างถ้วยล้างชามก็ได้
นี่เป็นที่ล้างถ้วยล้างชามจะประมาณนี้นะครับหลังบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้านนะครับอ้อมๆไปนะ สักครู่ครับสักครู่ อ่ะ เมื่อกี้ผมตัดตัดกล้องไปเพื่อว่าผมจะมาใส่รองเท้าหน้าบ้านตรงนี้ครับแล้วผมก็จะเดินมาอยู่ตรงนี้ผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้าไปตรงนี้นะครับห้องนอนก็อยู่ห้องนี้ห้องแรกแล้วส่วนตรงนู้นที่คุณป้ายืนอยู่กับอ่าตรงนั้นนะครับเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่มีแอร์นะครับเขาให้ ตรงนี้ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นโรงรถนะครับ เข้าไปเนี่ยก็จะเจอเป็นห้องโล่งพอเข้า พอเลยห้องโล่งก็จะเป็นห้องครัวห้องน้ำนะครับเดินทะลุข้างหลังเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูทางซ้ายนะครับ มันโล่งดีนะครับพื้นที่เขาก็จะเหลือแบบนี้ครับเอาไว้ปลูกของปลูกอะไรได้นะครับ อ่ามันจะเป็นพื้นที่ที่อ่า เขาถมที่เนี่ยจะเสมอถนนนะครับเอาไว้เฉพาะปลูกบ้านนะครับเนี่ยเนี่ย เสมอถนนเข้ามาเนี่ยครับ ส่วนพอเลยข้างบ้านไปเนี่ยมันจะเป็นที่ต่ำ เป็นที่ slope ลงไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยนะครับไปไปถึงอ่าหลักนั่นนะครับเป็นที่ slope ไม่เท่ากันส่วนต้นไม้ที่เห็นอยู่เนี่ยข้างๆบ้านเนี่ยนะครับเป็นต้นไม้ของคุณป้าเขานะอยู่ในเขตของเรา นี่ต้นมะขวิดครับ ต้นมะขวิดแล้วนี่เป็นมะขามยักษ์นะครับและส่วนที่กำลังเพาะปลูกอยู่นี่นะครับ เป็นต้นลำไย นี่เลยครับ เนี่ยปักไม้ไว้เต็มเลยเนี่ยใช่หมดเลย อันนู้นฟักทองครับนะคุณป้าก็กำลังทำอยู่ข้างๆบ้านป้าเนี่ยค่อนข้างจะเตียนนะครับ อ่า อันนี้ต้นใหญ่ๆนี่เขาเรียกต้นมะตูมนะครับ นี่นี่นี่ เนี่ยลูกเต็มต้นเลยครับผมลูกออกสีเขียวๆนะครับ ต้นมะตูม ต้นใหญ่มาก อ้อผมลืมแนะนำไปข้างหน้าบ้านเขาก็จะมีต้นมะม่วงป่าอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เห็นคุณป้าเขาบอกว่าอ่า ปลูกมานานแล้ว ไม่ได้ปลูกมันเป็นต้นต้นมะม่วงป่าที่เขาเว้นไว้มานานครับประมาณสักสี่สิบปีเขาบอกเกิดมาก็เจอแล้วครับ อยู่หน้าบ้านนะนะต้นใหญ่ๆอ่ะนะ อ่ะ เนี่ยครับมันจะเลาะไปเนี่ย เขตของป้าเนี่ยจะเลาะอ่า เลาะตามต้นไผ่ไปเนี่ยนะครับ เนื้อที่สรุปง่ายๆตรงนี้มันหนึ่งไร่อ่าสิบ สามตารางวาครับ เนื้อที่บ้านก็อยู่ประมาณแค่นี้นะ นี่เลย ประมาณนี้เลยหน้าบ้านเขาก็จะมีต้นสะดงสะเดามีต้นมะม่วงใหญ่อยู่หน้าบ้านน่ะต้นนึงนะครับเนี่ยร่มรื่นครับ นี่ข้างบ้านนะครับ เราเข้าไปดูกันแล้ว เนี่ยข้างบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นี่นี่พอมาหลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีต้นขนุนด้วย เออ น่ะ มีต้นมะม่วงนะครับ มีต้นสะเดา แล้วก็ดงกล้วย มีต้นมะม่วง ส่วนในที่รกๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพราะว่าคุณป้าเขาไม่ค่อยได้มา เขาอยู่ระยองครับ เขาจะไปทำกินที่นู่นแล้ว ไปอยู่กับลูกๆแล้วครับ เขาก็เลยจำเป็นต้องขายแปลงนี้ เขาจะไม่กลับมานะครับ เขามีอายุแล้ว นี่เลย ประมาณนี้เลยครับ ผมไม่สามารถเดินไปข้างในนี้ได้ครับ เพราะมันรกมากเนี่ย เพราะว่าผมมาถ่ายทำตอนอ่าหน้าฝนนะครับ มันก็จะประมาณเนี้ย ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ ใครสนใจก็ ทัก ไอ ดี ไลน์มาหาผมนะครับ แปลงนี้นะครับ นสสามกนะครับ อยู่ที่ตำบลเบิกไพร อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะครับผม อยู่ติดกับวัดหนองปรือ ใหญ่พายงามนะครับ ปักพิกัดมาได้เลยครับ มาที่วัดได้เลย เขามีพิกัดมานะครับ อ่ะ นี่ข้างบ้านนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าที่มันก็อยู่ทางขวามือแล้ว เมื่อกี้ผมเดินไปทางนู้น เริ่มจากตรงนู้นมา ก็เดินเลาะข้างบ้านมาเนี่ยครับ นี่นี่ท้ายบ้านนี่ เนี่ยเลาะท้ายบ้านมาเนี่ยครับ ประมาณนี้เลย อ่า มานี่เลย เนี่ยครับ นี่ ส่วนแอเรียใกล้ๆเนี่ยครับ นี่เป็นห้องน้ำ บ้าน อ่า เป็นบ้านพี่น้องเขาครับ เป็นพี่น้องกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะก้มให้ดู เนี่ยครับ ของเราก็จะเฉียดต้นกล้วยเนี่ย ต้นกล้วยนะไม่ใช่ของเรานะครับ เราจะเฉียดต้นกล้วยเนี่ยนะครับ มาทางนี้เลย ทางขวามือนะ มานี่เลยประมาณนี้เลย อ่า เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็เข้ามา อ่า ทักเข้ามาหาผมนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า นะครับ เบอร์โทรผมก็เช่นเดียวกันนะครับผม ประมาณนั้นเลยครับ หลักเขตยังค่อนข้างยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อ่า ถ้าเกิดมีการซื้อขายจะออกรังวัดให้นะครับ คุณป้าเขาจะออกรังวัดให้นะ นี่เลย ประมาณนี้เลยครับ นี่ในเขตของคุณป้าเขาก็จะมีต้นมะกรูดนะ อ่ะ ผมพาเข้ามาดู นี่ จะมีต้นมะขามเทศด้วยนะ อยู่ในที่ของคุณป้านะครับ รกครับ ไปไม่ได้ โดยประมาณครับ โดยประมาณนี้ครับ อืม นี่ครับ โอเค สนใจก็ลองติดต่อผมเข้ามานะครับ ติดตามเพจผมด้วยนะครับ เพจผมขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับ ช่อง YouTube ผมก็เอกขายที่ดินออนไลน์นะครับผม ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ อันนี้ต้นอะไรก็ไม่ทราบนะครับนี่ นี่นี่พื้นที่ที่รกๆเนี่ยผมว่า ถ้ามาทำให้เตียนๆนะนะ มันสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ เนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะครับส่วนหน้าบ้านน่ะเราก็จะขายของเหมือน พี่ๆน้องๆเขาก็ได้นะ ขายอาหารก็ได้นะขายอะไรก็ได้อ๋อผมลืมบอกไปในเขตวัดเนี่ยมันติดกับเราเนี่ยโรงเรียนก็ติดกับเราเนี่ยนะครับและอนามัยก็ห่างจากตรงนี้ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ อนามัยประจำตำบลนะครับตรงนี้เป็นเขตชุมชนนะครับ หลังเนี้ยนะ อ่าใครที่ชอบทำบุญนะครับติดกันเลยครับไม่ต้องขับรถเครื่องไปหรอกนะครับวัดหนองปือใหญ่พลายงามปักพิกัดมาได้เลยครับจะเจอแปลงนี้ทันทีครับผม โดยประมาณนั้นเลยครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปจบ การรีวิว ที่ ตรงนี้ละ หลังบ้านเลยครับ สักครู่ สนใจก็ทักเข้ามาหาผมนะครับ ผมบอกอีกรอบนะครับ แปลงนี้เป็นนสสามก ครุฑเขียวนะครับ หนึ่งไร่สิบสามตารางวาขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น นะครับสนใจก็ทักเข้ามาสามารถคุยต่อรองกับคุณป้าได้เลยนะครับผม โอเค โฉนดนี้พร้อมโอนเลยนะครับ โฉนดพร้อมโอน คุณป้าครับ ถ้าเขาถามว่าอ่า อยากจะเข้าแบงก์อ่ะ โฉนดอยู่กับป้าไหมตอนนี้
ก็อยู่กับลูกชายดูนะ
โอ้สามารถเข้าแบงก์มาตรวจสอบกันได้เลยเนาะ อืมก็ลองดูลองทักกันเข้ามาดูนะครับ โอเค ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ